สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีวันนี้เล่นซิลวานนา เป็นฮีโร่ main ตัวหลักของผมเองซิลวานนาอีกแล้ว <laughs> ต้องเล่นซิลวานนาแล้วครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ถนัดที่สุด จริงๆแล้วฝั่งเราเนี่ยเสนอให้เล่น นักเวทนะ มีคนเสนอให้เล่น ลูน็อกนะ แต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะ ผมว่าเอาฮีโร่ที่เราถนัดดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้เล่นแบบ มั่นใจ เล่นแบบ 100% ครั้งนี้ผมไปเลนกลางครับเพราะว่าฝั่งเรามีบาดังไปเลน EXP แล้ว เป็น support ครับ ก็เหมือนกับ อะไรเหมือนกับนักเวททั่วไปนั่นแหละ พวกพาซ่าวาลีร์ คากุระเอามา ผลเวลอะไรเนี่ย เล่นเป็น support ก็ พยายามเคลียร์เลนครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเลนบนนะเพราะว่าเอสเมรันดาเนี่ยโหดมากเลย ถ้าเป็นผมแบนเอสเมรันดานะ มันเอายากนะ ดูกูซิออนดิ ฝ่าไม่ได้เลย ฝั่งเขาไม่มีใครเอาตามล่าเข้ามานะ บูโน่เอา warp มาเอา teleport มา พยายามดูแผนที่เล็กนะครับเพราะว่า เวลหาย เวลน่าจะ roam เวลน่าจะไปช่วยเลนแต่โอเคเวน เลนกลาง
If you want peace, prepare for war.
โอเคครับใจเย็นครับ เห็นไหมฝั่งเขาไม่มีตามล่าดูฝั่งเราดิ
Lord of Light stands with us.
ไปเอา buff แดงแล้วไง แกนเจอกับโคฟราดูในแผนที่เล็ก
My faith is rock solid.
เราจำเป็นต้องเอาตามล่ามาสักคนหนึ่งนะเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มไว
Turtle resurrecting soon.
พอฟาร์มไวปั๊บพอได้ buff แดง buff ม่วง มันมี damage ใน buff แดง buff ม่วง เราก็จะได้กดทันที ตายครับ
Defend the Moniyan Empire.
โหยิง ulti ครับยังไง พอได้ buff มันจะเวลสีไวๆไง แล้วก็จะได้กดฝั่งตรงข้าม
You want peace?
แต่ฝั่งเขาไม่มีใครเอาตามล่ามาให้บุญมา สวยครับ thank you ครับ รอเวลสี่ครับ ผมรอบรูโน่มา ใจเย็นครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับที่เราต้องการ
Enemy has been slain.
ได้ไหม
Enemy has
สวยครับ double kill สวยค่า2ผมใส่ skill 2พลาดเมื่อกี้ บูโน่มันหลบได้ skill 2ของผม มันมี skill 2ที่หลบได้ ชิ้นแรกผมเอา ตัดเลือดดีกว่า เนี่ยตัดเลือดโอเค เอาไว้สู้กับเอสเมรันดา ดูเหมือนก็สิเอาสตาร์ครับไม่โดนสวยครับโดน เอาต่อดีกว่า ใจเย็นนะ พยายามดูในแผนที่เล็กโอเคมีตัวมา ของอันติอายัด ได้นะได้นะ เนี่ย เรียบร้อยครับ ผมเอา flicker มานะเพราะว่ามันจะได้หนีได้แล้วก็จะได้ตามล่าได้ ตามพวกเขาได้ไง แต่ผมดูใน YouTube บางคนเขาเอากำจัดเข้ามานะ ใจเย็นครับ สตาร์ทไปก่อน ตัวที่อยู่ด้านหลัง อุ้ยเกือบตายว่ะ แต่ก็ได้เว้ย <laughs> ที่จริงก็ลาดไม่ได้นะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันผมได้ยังไงเมื่อกี้ <laughs> ผมจะเอาตัวที่อยู่ด้านหลังแต่ว่าได้เฉย ได้แค่รอดเฉย
My dear brother.
บูโน่เขาไม่ได้เอาตามล่าเข้ามา เขาเอา teleport ไม่จำเป็นต้องมีตามล่าสักคนหนึ่งนะในทีม เอาไว้ลาดหลอดแล้วก็ลาดเต่าเนี่ย สำคัญเลยนะ เดี๋ยวไปช่วยครับโอเคเล่น กด stun ไว้ดิ อุ้ย มี3ตัว ชิปไม้
I will defend the Moniyan
พลาดไปเมื่อกี้
to the
ถ้าผม ulti ไวกว่านี้นะน่าจะหนีได้นะ ulti ช้าไปหน่อย ผมนึกว่ารอดไงที่ไหน <laughs> 3ตัวไม่อยู่จริง ถ้า ulti ไวกว่านี้น่าจะหนีได้นะ พลาด โอเคเลนบนครับ เราไม่ต้องช่วยเราต้องไปช่วย ปูซิออนนะเพราะว่าเอสเมิร์นมันโหดมากเลย ควรแบนนะถ้าแบนได้แบนเลยผมแบนตลอดเลยเอสเมิร์น ยังมีคนแบนเบเนเบตต้านะมีงงมากเลย เบเนเบตต้ามันโดน nerf ตายครับ ตัวบางๆครับไม่รอดตัวบางๆโอเคครับได้แล้วครับตัดเลือด ดูฝั่งเรากดดิ12-2แล้วดูสกอร์ นี่ถ้ามีตัวฟาร์มป่านะมันจะเวลสีไว ถ้าได้เวลสีไวมันก็ จะได้กดต่อเนื่องไง แล้วก็มันมี buff แดง buff ม่วงมันมี damage นะ เวลาโจมตีมันจะได้แรงแรงโหด เดี๋ยวไปช่วยครับ โอ้โหองลงเลยไง นี่มันต้องมีตามล่าสักคนหนึ่งฝั่งเขาไม่มีตามล่า ทีนี้ก็ฟาร์มใช่มันตีเลยครับ แย่งแย่งโอเค อย่าไปกลัวครับเมื่อกี้ผมเห็นในแผนที่มีเพื่อนเราอยู่ข้างๆผมก็เลยเปิด ulti ใส่แม่งเลย อย่าไปกลัวครับ ถ้าเราไม่เปิด ulti เราอาจจะโดน ulti ของเขานะ เราอาจจะโดน ulti ของเขา ฉะนั้นเราชิงเปิด ulti ก่อน เมื่อกี้ผมเห็นในแผนที่มีเพื่อนเราอยู่ด้วย มีคูฟรา มีแกนเจอร์อยู่ด้วย ที่ต่อไปเป็นเอาผมเอาเป็นอะไรวะ หมวกคำสาปไม่ใช่หมวกคำสาปเลยปีกโลหิตปีกสีแดงโอเคครับช่วยเพื่อนครับ บุนโลมาแล้ว ไม่กลัวไม่กลัวกลัวที่ไหนล่ะสวย จะตาย เนี่ยข้อดีของการเอา flicker เข้ามามันจะได้หนีด้วย triple kill สุดยอด มันจะได้หนีแล้วก็เอาไหมเอสมาดา ข้อดีของการเอา flicker เข้ามานะมันได้หนีแล้วก็ตามล่า แบบที่ผมทำเมื่อกี้ ตามล่าก็ได้เอาอะไรนะ เอา flicker เนี่ยแหละ ไล่ฆ่าเขา แล้วก็เอาไว้หนีก็ได้
I shall never back down.
แล้วก็อะไรวะ ผมว่าไม่เหมาะนะเอาการจัดเข้ามานะมันหนีไม่ได้วะ <laughs> ผมจะเอานี่ดีกว่า flicker เข้ามาชอบ flicker มากกว่า บ้าดังอีกนะมีปัญหา เราไปช่วยครับ อ้าวตายถอย ตันช่วยเหลือ โอ้ยไม่ได้ ใจเย็นครับใจเย็น รอตัวที่อยู่ด้านหลังครับใจเย็นครับโอเคครับ อ้าวลาดอีกแล้ว บุญนัวมาบุญนัวมา ใจเย็นใจเย็นบุญนัวมาใจเย็น เชี่ยลาดเลยลาดเลย ตายเลย สวยครับ เอายากนะไอ้เอสเมอร์เนี่ยถ้าแบนได้แบนเลย ผมชอบแบนตลอดเลยเวลาได้แบนเอสเมอร์ได้แบนจะแบนเอสเมอร์ แล้วก็นาตา สองตัวนี้แหละที่ผมแบนตลอด ไอ้เกิร์ดไม่ค่อยกลัวแล้ว เล่นในส่วนหน้าเจอโอเคครับตัวที่อยู่ด้านหลังครับ ตัน โอ้ยนี่ไง flicker ข้อดีของ flicker เวลาโดดเข้าป้อมมันจะหนีได้
The light shall be my sword.
มีเลือดในแถวนี้ ผมไม่อยากหลับเลย หาเลือด
An enemy has been slain.
สวยครับเพื่อนเราฆ่าได้ ฆ่าเอสเมอร์ได้
For the people,
โอเคมีเลือด
never back down.
ฉันขอสวย รอดเลยโอเค ไม่เป็นไรฝั่งเรามี jungle มีตัวมาวะ ใช้ ulti มันจะดูดเลือดโอเค stun เวลเวลเวลโอ้พลาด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  ดีนะที่ไม่ตาย เราต้องโฟกัสตัวที่อยู่ด้านหลังนะไอ้พวกที่ยิงฟรี ไม่ได้วะ อย่างเวลเอสไม่ใช่เอสเมอร์เวลแล้วก็ ไขวะที่อยู่ด้านหลังบรูโน่ แล้วก็ แองเจล่านะถ้าเขาไม่สิง เป็นแท้งก็ต้องโฟกัสตัวที่อยู่ด้านหลังนะไม่ใช่เป็นแท้งใช่ เป็นตัวนักสู้ ตัวล้วงได้ ตัวล้วงที่ดีที่สุดก็เป็นอวิจงนะเวลาเปิด ulti มันจะได้ล้วงมันล้วงได้ อวิจงเนี่ย แล้วก็ลาปูลาปูอีกตัวหนึ่ง ซิลวานนาล้วงได้เหมือนกันแต่ว่า มันยากเหมือนกันนะจะล้วงตัวที่อยู่ด้านหลัง ผมว่าอวิจงดีกว่าอีก รอก่อนรอก่อน
You are doomed to perish.
อ้าวครูฟรามันบุกแล้ว ตายไม่ตาย ใจเย็นใจเย็น
The Lord of Light stands with us.
อ้าวเรนเจอร์ตายเฮียสตันเลย ใครก็ได้มา ได้มาสักตัว โหยังไงโดนสตัน มันมีเวลอยู่ด้วยไง สวยครับ เชียสตันเลยมาเลย เชียเวลอีกแล้ว
For the people, I shall never back down.
เอสเมอร์มันเอายากว่ะ เกาะขาวมันเด้งตลอดเลย
Demons, you are doomed to perish.
ถ้าแบนได้ควรแบนเลยนะ บอกแล้ว ตายนะตายนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยครับ โอ้ตาย ข้าไม่หยุดใช่ไหมเวลมึง อ้าวเอสเมอร์ เป็นจลา นิดเดียว โอ้ flicker ไม่มีถ้ามี flicker ผม flicker แล้วก็ตามด้วย skill 2นี่ข้อดี flicker มันเอาไว้ล่าได้เอาไว้วิ่งไว้ วิ่งตามฆ่าได้ ก็หนีได้ด้วยสวยครับ
Your team destroyed a turret.
เขียวได้ เอายากที่หมาย ดูเลือดขาวเลย ความก็เหลือนิดเดียว เติมเลือดครับ ไปดีกว่า ผมกลัวเวลมา ถ้ามาสองตัวนึงสู้ไม่ไหวเหมือนกัน เห็นไหมเอสเมรันดาเอ้ยไม่ใช่แองเจล่ามันสิงแล้วไง ถ้าหนีได้หนีครับอย่าไปบวกเพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียว ตัวที่หลัง นี่ครับตัวนี้ครับเอาตัวนี้แม่งเลย ได้
You have slain an
เอ้ากูเสียตายอ่ะ
The light shall be my sword. Lord resurrecting soon.
ใจเย็นครับใจเย็น มาตาดีกว่าไม่อยากตายแล้ว
Initiate retreat.
ทันหรือเปล่าไม่รู้ ตายสามนะช่วยไป13เมื่อช่วยเยอะอยู่
Show your teeth.
กลัวมีคนมาลาดว่ะแต่ฝั่งเรามี ตามล่านะ นี่ข้อดีของการเอาตามล่ามา จะได้ลาดหลอดแล้วก็จะได้ลาเต่า ถอยก่อนถอยก่อน รอหลอดก่อน เวลาเราได้หลอดอย่าเพิ่งบวกนะ รอก่อนเฮ้ยเอ๊ะใครโดนนะ โอ้ยิงอ่านก็ตาย มึงมาดิถ้าไหวมาดิ มาดิ โอ้ยยังตีไม่ได้วะ นี่ก็ตาย นี่ตัวที่หลัง ถึงไหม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  สตันตายครับโอ้ย เออสวยบาดังสวยสวย ดัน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  ตาย เรียบร้อยครับ สวย นี่ไง มันต้องมีสักคนเอาไว้ ไม่ใช่เอาตามล่าเข้ามาเอามีดฟาร์มเข้ามา ฝั่งเขาไม่มีใครเอามีดฟาร์มเข้ามาเลย แล้วก็ต้นเกมก็โดนกดยับเพราะว่าฝั่งเราเวลสีไวกว่า เราฟาร์ม buff แดง buff ม่วงไง โอ้ 8.3 ได้อยู่นะ 8.3 โอ้ 22